สวัสดีครับพี่น้องที่รักนกเขานะครับและรักการ ต่อนกเขาใหญ่ทุกท่านครับหลังเลิกงานครับผม รีบบินมาอย่างด่วนเลยครับ <laughs> เนื่องด้วยเวลานะครับ กะว่าจะมาแก้มือครับพี่น้องครับ นะก็ห่างหายนะครับมานานแล้วครับตั้งแต่ นู่นนะครับช่วง ก่อนปีใหม่ครับผมก็มา วางพะเนียดครับวันนั้นนะครับเอาเจ้าบุญช่วยครับผมนี่ วางไว้ตรงนี้นะครับผม แต่ว่าวันนั้นนก ไม่ยอมนะครับเข้าใกล้ตรงนั้นนะครับมันเล่นอยู่ทิวเนี่ยนะครับ ผมก็เลยตามนะครับ มาแก้มือครับพี่น้องครับจะแก้ได้สำเร็จหรือเปล่าวันนี้ นะครับตอนนี้ก็เพิ่ง วางพะเนียดเสร็จพอดีครับผมเนี่ยสี่โมง นะครับสี่โมงห้าสิบครับพี่น้องครับสี่โมงห้าสิบ อ่ะ เพิ่งวางพะเนียดเสร็จพอดีครับนี่วางทิวนี้เลย นะครับแต่ไม่รู้ว่านกป่าจะมาตอนไหนเพราะว่า บริเวณนั้นนะครับเป็นบริเวณของที่เขาเลี้ยงควายครับพี่น้องครับควายยังอยู่เต็มเดี๋ยวสักหน่อยเขาก็คงมาเอาควายเข้าคอก นะครับก็คงจะค่ำเลยนะครับผมนะมาตอนไหนก็ ตอนนั้นแหละครับผมนะแต่ว่าวันนี้ลมเหลือเกินครับพี่น้องครับอากาศเย็นลงด้วยครับวันนี้ อ่ะดูครับลมแรงนะครับ อ่า ก็เอาเจ้าบุญช่วยนะครับมาเหมือนเดิมครับผมลองดูซินะครับจะเป็นอย่างไรครับวันนี้ เนาะตอนแรกก็ไม่รู้ว่ามี อ่าควายที่เขาเลี้ยงอยู่ตรงนี้นะครับวันนี้โอ้รู้สึกว่าหลายตัวครับเดี๋ยวสักหน่อยก็คงจะมาแล้วล่ะครับผมเจ้าของควายนะครับผมโอเคครับผมรอลุ้นไปพร้อมๆกันครับว่าจะ ทำได้สำเร็จหรือเปล่าครับพี่น้องครับ นกเข้าไปใกล้แล้วครับพี่น้องครับ คูแล้วครับเจ้าบุญช่วย ยังไง เสียงเล็กครับนกเสียงเล็กครับ อยู่ข้างบนนะครับผม แต่ยังอยู่คนละต้นอยู่ครับ นก ทนได้นานขนาดไหนครับ <laughs> ไม่น่าจะมีคารมครับนกป่า เอา บินมาอีกคู่หนึ่งครับพี่น้องครับนี่นี่นี่เอาเห็นผมซะแล้วเอา ไปแล้ว บินผ่านมาทางนั้นเลยนะครับ ครับพี่น้องครับเหมือนเห็นโดดลงหน้าชานพะเนียด แต่ว่า นกมันหลายตัวครับพี่น้องครับ เข้าไปลุม <laughs> นกไอ้เจ้าบุญช่วยไม่รู้ว่ายังไงครับมีแต่คูอย่างเดียว นะ เมื่อกี้นี่นก แตกกระเจิงออกครับพี่น้องครับ ไม่รู้ว่าตัวไหนแหละ โดดลงหน้าชานน่ะนะครับผม นะ โอ้ ใช่ตัวเสียงเล็กหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับนกมันเข้าไปอีก ฮะ โอ้จบแล้วครับอย่างนี้ ไม่ใช่ตัวเสียงเล็กครับ ตัวไหนเนาะ นะ เห็นโดดลงเลยนะครับพี่น้อง มันบินรอบอ่านั่นอยู่ครับ เสียงเล็กเรียกอยู่ครับเมื่อกี้นี่ แต่มีตัวหนึ่งครับ อยู่หน้าชานแน่ๆ ตอนนี้นะครับ ติดแล้วครับคอนใน ว่าอยู่เจ้าบุญช่วยไม่ค่อยอยากจะขันครับ โอ้นะครับตัวเสียงเล็ก โอ้ยสองสามตัวครับ บินออกครับ ไปแล้วครับหนึ่ง สองคู่นี้ครับ แต่ตัวหนึ่งครับไปฝั่งนู้นครับ โอ้ มันมีนกอยู่สองสามคู่ครับนี่ นกอะ คู่หนึ่งบินไปหาผมเมื่อกี้นี่ ครับอุ้ยเยอะเลยครับพี่น้องครับ ดูครับ แสดงว่านกมัน อยู่ในนี้เยอะเลยครับนก อู้ยไปอีกแล้วครับ อู้ย โคตรนกเลยครับพี่น้องครับ อีกสองคู่ครับ โอ้โห นอนอยู่นี่เลยครับนก นะ โอ้ นะครับ เหยียบแล้วครับ โอ้ ยังไงเนาะทีนี้จะไม่เห็นหมดเลยนะครับนก นะ แสดงว่าเหยียบนานแล้วนะครับนี่ ฮะ แสดงว่าเหยียบนานแล้ว ฮะ นกเขาอะไรเหรอทีนี้ครับพี่น้องครับ ฮะ โอ้ย รู้เลยครับพี่น้องครับ น่าจะได้เป็นบุตรบุญธรรมผมแล้วครับทีนี้ โอ้ยแสดงว่าไม่ใช่ครับ น่าจะเหยียบนานแล้ว ถ้างั้นน่ะ เพราะว่ามีตัวหนึ่งครับโดดลงมาใส่พะเนียด เมื่อกี้นี่ไม่ใช่ครับไม่ใช่ นะเพราะว่าเสียงเล็กนั่นแหละโดดลงมาแสดงว่าลูกมันโดดก่อนครับ นะ โอ้ บุตรบุญธรรมครับพี่น้องครับ เอามา ว่ากันไปครับ เห็นกันแน่ๆแล้วครับ โอ้ ว่าอยู่ครับแสดงว่าเป็นลูกเจ้าเสียงเล็ก นะครับเจ้าเสียงเล็กมันไม่ยอมหนีเลยพี่น้องครับ โอ้โหเห็นชัวร์ๆเลยนี่ ลูกโดดก่อนครับ เฮ้ย จบข่าวเลยครับแบบนี้ เพราะว่าเจ้าบุญช่วยเงียบไปนานแล้วครับนี่ เจ้าเสียงเล็กเรียกอย่างเดียวผมก็ยังงงอยู่ว่ามันยังไม่เหยียบนะ นี่ครับโอ้เอามาดูตัวครับ ครับก็มาดู ตัวครับพี่น้องครับโอ้ย ลายคอยังไม่ขึ้นครับพี่น้องครับ จบครับแบบนี้เจ้าเสียงเล็กนะครับ อ่าผมเห็นมัน ผมเห็นมันบินนะครับอ่าขึ้นจริงๆไม่ใช่เจ้าเสียงเล็ก นะครับ อ่าเป็นนกเด็กนั่นเองครับนี่เป็นลูกมันเนี่ย นะครับ นะครับแล้วก็ โดดลงผมก็นึกว่าใช่แล้วครับตอนแรก นะครับมันไม่ใช่ครับ ผมก็นึกว่ามันเรียกอยู่ผมก็ให้มันเรียกไปเฉยครับ อ่า ผมก็ปล่อยให้มันเรียกไปเลยครับ เจ้าบุญช่วยก็ไม่ขันแหละครับทีนี้ ผมโมโหให้นกตอนแรกทำไมมันไม่ขันครับ จนผมคิดว่าอ่าตัวเสียงเล็กนะครับผม กระโดดลงมาใส่ลูกมันนะผมก็นึกว่ามันโดดแล้วครับเมื่อกี้นี้ มันไม่หนีนะครับไม่ยอมหนีเลยนะ น่าจะเป็นลูกมันนะครับผมเห็นโดดใส่ ตรงเนี้ยครับตรงนี้เลยแหละนะครับเนี่ย น่าจะตัวนี้ติดแล้วพอมันโดดปุ๊บมันน่าจะออกไปนะบินขึ้นอีกครั้งหนึ่ง ผมคิดว่ามันไม่ ตรงค้อนนะผมว่ามันลงข้าง จริงๆเสียงเล็กโดดใส่ค้อนครับพี่น้องครับ โอ้โห อ่ะไม่เป็นไรครับ อย่างน้อยก็รู้แหละนะครับว่าเป็นลูกมันแน่นอนเพราะมันไม่ยอมหนีนะครับขนาดติดแล้วมันยังเรียกมันยังอะไรอยู่แสดงว่ามันยังหวงอยู่ครับพี่น้องครับ เนาะ เอาเดี๋ยวจะออกมาพิสูจน์ดูว่ามันตัวผู้หรือ ตัวเมียครับพี่น้องครับ ครับผมนกออกโซนเหลืองดีดีครับพี่น้องครับ ฮะ นะครับมีเส้นสอบนหัวด้วยครับนี่เขาเรียกว่าเส้นสอ นะครับฮะ ก็คือจุดเนี่ยครับโอ้มีเส้นตามตัวด้วยนะครับ นกตัวผู้นะครับดูแข้งครับ แข้งใหญ่มากนิ้วใหญ่ครับ ตัวผู้ตัวผู้ ดูนี่ด้วยก็ได้ครับนี่ หมึกนะครับ หมึกสองตานะครับผม อ้าว โอเคครับผม โอ้โห เสียดายมากครับพี่น้องครับ นี่ครับมันอยู่ต้นต้นพุ่มข่อยนี่ครับ แล้วมันก็ มาพุ่มฝั่งเนี้ยนะครับแล้วมันก็มายืนอยู่แล้วก็มีนกเข้ามาอีก ประมาณสองสามตัวนะครับน่าจะเป็นลูกมันนี่แหละครับ อ่า แต่ผมก็ไม่รู้ว่ามันโดดตอนไหนไม่ทราบเหมือนกันครับพี่น้องครับ อ่า แต่น่าจะโดดนานแล้วนะครับผมสำหรับ นกลูกนกเนาะ มันไม่เห็นครับแต่เห็น ตัวเสียงเล็กโดดน่าจะโดดหาลูกนี่แหละครับเอาโอเคครับไม่เป็นไรครับ ได้บุตรบุญธรรมนะครับผมนะ ไปเลี้ยงก่อนปลดสิบแต้มครับพี่น้องครับเจ้าบุญช่วยครับโอ้โหตกใจหมดนึกว่าทำไมไม่ขันนะครับผมก็งงอยู่ นะแล้วมันก็คูมาเป็นละลอกละลอกนะครับผมนานๆคูสองสามครั้งที ที่จริงแล้วนกติดครับ <laughs> โอเคครับผม ก็เอาไว้ประมาณนี้ครับเช่นเคยนะครับผมฝาก กดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นใจผู้ทำคลิปนะครับจะได้ ทำคลิปดีๆที่มีสาระมาฝากพี่น้องสำหรับท่านที่มาใหม่ก็อย่าลืมนะครับกดติดตามนะครับกดกระดิ่งทราบข้อมูลก่อนใครนะครับสำหรับผมไปก่อนครับผม ลูกบุญธรรมครับ